นะครับดูก่อนนะครับหลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลา นะครับ วัดธรรมศาลาหลวงพ่อน้อยนะครับมันจะมี2บล็อกด้วยกันนะครับรุ่นแรกคอน้ำเต้านะครับ ดูกันก่อนนะครับ เก่ามากเลยนะครับดูในนี้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูก่อนครับโทรศัพท์ก็โอ้ยเอาดีไม่ได้เลยเนาะ นะครับ นี่ก็เป็น ทางช่อตัดนะครับแต่ไม่เห็นรอยตะไบนะครับ ดูทองผสมเป็นจำๆเลยนะครับ ดูก่อนนะครับ หลวงพ่อน้อยวัด ธรรมศาลานะครับ จะมี2บล็อกด้วยกันนะครับบล็อกหน้าหนุ่มกับบล็อกแรกนะครับ ที่บล็อกน้ำเต้ามี2บล็อกนะครับ รุ่น2จะเป็น คางยาวๆนะครับรุ่น2จะเป็นคางยาวๆนะครับรุ่นแรกจะเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับรุ่นแรกนะครับสวยงามมากที่สุดเลยนะครับ ผมจะจับยกข้างหลังขึ้นมาให้ดูนะครับ ดูเก่านะครับ เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาเลยนะครับ หลวงพ่อน้อย พิมพ์น้ำเต้า นะครับ รุ่นแรกพิมพ์